อ่าครับ สวัสดีครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับ แล้วก็
สวัสดีครับเฮียพลสั่งลุยครับ
อ่านะ ก็ตั้งแต่วันที่มอบรถนะ โอ้โห มีคนหลั่งไหลเข้ามาคอมเมนต์เยอะมาก ร่วมอนุโมทนาบุญเยอะมาก คือเราก็ปิติจริงๆนะ แล้วก็คาดไม่ถึงคิดไม่ถึงจริงๆนะเลยอยากจะถามป้าว่า ป้ามีความรู้สึกแบบไหนยังไงบ้างที่แบบโอ้ยมีคนมาคอมเมนต์แล้วคลิปเก่าๆหรือสิ่งที่เราได้เคยทำดีไว้ในอดีตเนี่ยโอ้โหมันเด้งกลับมาหมด คือเราไม่ได้เคยวางแผนว่าจะเป็นอย่างนี้ แต่อยู่ดีๆทุกอย่างมาเองโดยแบบไม่ได้นัดไม่ได้หมายเลยนะอยากจะถามความรู้สึกป้าว่าป้ารู้สึกแบบไหนฮะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าครอบครัวผมเนี่ย ผมเองเนี่ยแต่งงานนะครับกับศรีภรรยาที่ชื่อวรินทร์นางคำประเสริฐเนี่ยหรือซ้อน้องจัดเต็มเนี่ยครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็มีลูกชายที่เป็นอภิชาตบุตรในสามคน คนโตชื่ออัธวัฒน์ตังคประเสริฐมิกสระแก้ว คนที่สองชื่อกันตพลตังคประเสริฐน้องไบร์ทดูแลบริษัทฮอนด้าประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้ว คนที่สามชื่อรัชพลตังคประเสริฐน้องบอส อันนี้เสี่ยบอสดูแลปั๊มน้ำมันปตทเฮียพลสั่งลุยซ้อนน้องจัดเต็มมั่งมีสีสุขนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าผมอ่ะมาทำธุรกิจตั้งแต่อายุตั้งแต่สิบเก้ามาอยู่สระแก้วปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกก็มาถึงวันนี้ก็อยู่สระแก้วมาเนี่ยสี่สิบสองปี ก็ต้องบอกกันว่าเมื่อเราแต่งงานแล้วเนี่ยเราต้องมองถึงอะไรครับ ต้องมองถึงอดีตปัจจุบันและอนาคต อดีตเนี่ยมันมีความรักทำให้เราเกิดการอยากมีครอบครัว แต่เมื่อเราแต่งงานแล้วจากนั้นท่ามกลางเราต้องมีความรู้ที่มันล้นหลามเนี่ยจะทำยังไงให้ความรักที่มันท่วมท้นเนี่ยเอาความรู้ที่ล้นหลามทำยังไงที่เขาจะต้องไปด้วยกัน แล้วนานไปเมื่อเรามีลูกทำยังไงล่ะครับความเข้าใจที่จะมาล้นฟ้า ฉะนั้นถ้าเรามีความรักที่ท่วมท้น มีความรู้ที่ล้นหลาม มีความเข้าใจที่ล้นฟ้าอยู่ในหัวใจของเราเนี่ย ฉะนั้นก็จะเกิดความรักที่มันทำให้เกิดมีคำว่าเมตตา ไม่ใช่ความรักเกิดจากคำว่าสงสารเลยนั้นความรู้ที่มาจากคำว่าล้นหลามเนี่ย มันจะมาจากความดีและความจริง ที่เรานำมาใช้ประพฤติและปฏิบัติอยู่ทุกวัน คือความรู้เราถ้าเราทำวิชาชีพสัมมาชีพ เราก็จะเอาความศีลธรรมนะครับนำศิลปะ เราก็จะหล่อหลอมลูกมา เมื่อความเข้าใจที่มันล้นฟ้า เราทำมาอย่างนี้ตลอด เขาบอกเริ่มที่พ่อ ก่อที่แม่ แก้ที่ลูก ถูกที่หลาน ฉะนั้นผมเนี่ยมีบรรพบุรุษปู่ย่าตายายนะครับ ซึ่ง ท่านก็มีสอนเรามานะครับ แล้วพอท่านสอนเรามาเนี่ย วันนี้เราจะเดินยังไงล่ะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเรามาเราอะไรไปไม่ได้ เรามาจากไหนมาเพื่ออะไรสุดท้ายไปไหน พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บลูกเรามา เราจะต้องส่งมอบลูกอะไรให้เรา เราจะต้องส่งมอบไม่ใช่มรดกที่เป็นแค่ทรัพย์สมบัตินะครับ เราจะส่งมอบคือมรดกธรรม มรดกธรรมคือรู้แล้วทำ ทำแล้วรู้ รู้แล้วทำ ให้เขาเข้าถึงเข้าใจเข้าธรรม รู้ธรรมเห็นธรรมและถึงธรรม ก็ให้เขาอยู่ในวิชาชีพสัมมาอาชีพ ให้เขาอยู่ในคุณธรรมศีลธรรมและจริยธรรม ให้รู้จักคำว่าเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ แบ่งปัน ยอมได้ให้เป็นเสียสละเป็นเสียเปรียบได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องปลูกศรัทธาให้ในหัวใจของลูก สร้างความเชื่อมั่น ให้เขาจะต้องไปดูแลผืนแผ่นดินที่เขาจะต้องรักษาในวิชาชีพกับสัมมาอาชีพของเขา ก็เลยทำเรายิ่งยิ่งสอนเขา เราก็จะต้องแนะนำว่าเราควรจะต้องมีความรักสามลูกนะลูกนะ ที่ทัดหน้าเทียมตา หนึ่ง ลูกเราเนี่ยลูกในสายเลือด ลูกค้าผู้ให้เลือด ลูกน้องคือผู้ดูแลเลือด แล้ววันนี้สามลูกนี้ก็คือคนบนแผ่นดินนี้ทั้งหมด แล้วเมื่อเรารักสามลูกที่ท่านหน้าเทียมตา ไหนเลยความรักวันนี้จะไม่ล้นหลาม ไหนวันนี้ความดีเลยจะไม่ล้นฟ้า ทำไมความจริงที่มาจากฟากฟ้ามาจากผืนแผ่นดินก็มากันท่วมสนั่นลั่นทุ่งเลยครับตอนนี้ เพราะเราทำความดีกับความจริงเป็นหนึ่งเดียวอย่างนี้มา นานแสนนาน เพราะเรารู้ว่าโลกใบนี้เขาให้คุณมาเนี่ย คุณได้แค่มาใช้ในสิ่งที่ใช่ แต่คุณเอาไปไม่ได้เมื่อเมื่อคุณเอาของที่มาใช้แล้วที่มันใช่ที่คุณเอาไปได้คืออะไรครับ คืออานิสงส์ผลบุญ ฉะนั้นเสบียงที่คุณทำได้เนี่ยคุณแค่กินแล้วถ่ายหลับแล้วตื่นนะครับ สุดท้ายคุณก็ไปไม่ได้ แต่ผมมาใช้คำว่าผลบุญคือเสบียงบุญคืออานิสงส์สอนลูก
ครับ
ลูกเขาก็เข้าถึงเข้าใจเข้าทำเขาก็แรกๆเนี่ยเขาก็ยังอาจจะเป็นวัยรุ่นนะเป็นเรื่องปกติ แต่เราต้องทำยังไงล่ะครับ เราต้องฝ่าฟันด้วยสัจจะผลักดันด้วยสติ
ครับ
นะครับ ก็ต้องสอนเขาไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเขามารู้เขามาเห็น เขาก็เข้าใจทันทีอันนี้
นะก็ เอฟ ซี น่าจะหายสงสัยแล้วว่าผมได้ใครมานะ
อืม
ก็ได้จากคุณพ่อนี่แหละครับ แล้วก็คุณแม่ แล้วก็พี่ๆน้องๆผมก็จะเหมือนผมหมดเลยนะ เพราะว่าเราได้สิ่งที่คุณพ่อเนี่ยได้คิดวิเคราะห์ แล้วก็เป็นประสบการณ์จากชีวิตของคุณพ่อเนี่ยนะ ก็หกสิบปี ถ่ายทอดมาให้ทางผมนะ ก็น่าจะหายสงสัย คุณพ่อก็พูดอย่างละเอียดนะ ส่วนใครอยากจะฟังเรื่องไหน ธรรมะแบบไหน ผมเชื่อว่าพ่อผมพูดได้ทุกเรื่องนะอ่ะฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้นะครับ กับเฮียพลสั่งลุย ผมบิ๊กสักแก้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ